วาดเพชรนะครับ ผมมีตัวอย่างเพชรที่เราจะ draft นะครับ เราจะ draft อันนี้เพชรเป็นภาพ bitmap นะครับ เราจะ draft ครึ่งเดียวนะครับ โดย เรากดที่เดี๋ยวจะล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วกดตัวที่ใช้เครื่องมือ Bezier นะครับ แล้วเราแตะตรงนี้นะครับ ลากไปฝั่งนี้ สาเหตุที่ผมวาดล้นมาฝั่งนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะใช้ เหมือนกับเทคนิค ทำโล่นะครับ เพราะว่าเราจะ สองด้านเหมือนกันเราจะ draft แค่ด้านเดียวนะครับ แล้วก็ตัดต้นแบบออกไป จากนั้นก็มาเจาะตรงนี้ทำเป็น fill ใสแล้วก็มีลายนะครับ เปิด Bezier เราจะเริ่มกดตรงนี้นะครับ คือมันเป็นลายเส้นอยู่แล้วมันก็เลยง่ายนะครับ ในการที่ เราจะกด นะครับ ถ้าการต้องการหยุด double click นะครับ มันจะหยุดจะตัดเส้นออก เราเปิด snap to object ไว้นะครับ มันจะโดดเข้าไปติดที่ node เขานะครับ คลิก นะครับมันจะเกาะไปที่ node เลย แค่นี้เราจะได้เส้นของโครงเพชรทั้งหมดนะครับ แล้วตรงส่วนนี้เราก็ เราปลดไปก่อน ปลดไปให้ตัวนี้มันหลุดออกไป แล้วจากนั้นเราก็ มาสังเกตดูว่าตรงไหนเราดาบไปแล้ว เราก็ เลือกทั้งหมดแล้วก็เป็นลายเป็นสีน้ำเงิน เพื่อจะได้มองเห็นชัดเจน ทำให้ใหญ่หน่อย เส้นตรงนี้ไม่มีครับ มันจะกดล่างออกมาแล้วเข้าไปเนี่ยมันจะแนบสนิทอยู่แล้วเพราะว่าเราเปิดคำสั่ง snap to object ไว้นะครับ แต่ตัวเส้นกลางนี้เราก็ใช้วิธีวาดแบบเป็น freehand นะครับ freehand จะกดขาดกดขาดนะครับ เป็นเส้นที่กดแล้วก็ หัวท้ายหัวท้ายเลย แล้วเราก็เปิด fill ให้เป็นลายให้เป็นสีน้ำเงินจะได้มองเห็น ว่าส่วนไหนที่เรา draft ไปแล้วก็กดให้เขาใหญ่ขึ้นจะได้มองเห็น ใช่ไหมเราก็ยังมีเส้นที่ยังไม่วาดเราก็วาดเข้าไป พอเราวาดเสร็จแล้วเราก็จะก๊อป นำเขาขึ้นมาครึ่งเดียวนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน ลายสีดำก่อน แล้วก็เปลี่ยนขนาดของเขาให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำการกลับกระจก คลิกขวาบวก เราก็จะได้เพชรเต็มเม็ดนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็นลายเป็นสีดำ แค่นี้เราก็จะได้เพชรมาใช้ในโลโก้นะครับก็ เป็นเพชรเวกเตอร์ แล้วห่วงนี้ก็ทำไป พยายามจับให้สมดุลนะครับ เพราะว่าการ ออกแบบโลโก้สองด้านต้องเท่ากันนะครับ แล้วก็ให้ดูสวยงาม ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ